ก็ สวัสดีครับสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะวันนี้กับผมก็มีแค่เซไม่นาวันนี้ ผมจะมาเล่นกับคนอื่นใน Minecraft นะฮะ คนต้องรู้อยู่ตรงนี้นะฮะนี่ครับสมาชิกในห้องอะไรประมาณนี้นะฮะ และผมจะออก นี่นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะผม เวอร์ชัน 0.2 นะเป็นภาคที่ออกมาใหม่นะ จะมาเล่นกับ ใครดีนะ เล่นแม่งทุกคนเมืองนี้มีฝัน เมืองโหด สายชาเฟดดี้3น่าสนใจ เราสักครู่ครับ มาสามารถคุยกันด้วยนะฮะนี่ครับต้องค่อยๆกดนี่มาแล้วนี่ครับกดเข้าไปเลยครับ รอสักครู่ ก็สำหรับช่วงนี้นะฮะก็ ครับ ของเฟดดี้3มาแล้ว เซ เขาผัดผมออกจาก อะไรอะ หืม ช่วยแต่งงานตกลง You said we in hand and never say never say goodbye. ที่แกพวกเราไว้คนเราไม่ใช่อย่างที่น่าคิด ที่จริงผมเป็นคนที่ชื่นชอบฟันในเฟดดี้อยู่แล้วนะฮะ จะแปลกอะไร รูปหน้าจอผมก็เป็นช่องตัวเองนี่แหละ อยู่ข้างล่าง ไปแล้วครับ โอ้สวัสดีเธอ เธอมาจากสายไหนแล้วสายย่อเหรอ เธอจะเดินหนีเราไปไหนอ่ะ โอ้สวัสดีผู้ชาย นายเป็นคนใหม่ไหมแอดน่ารัก แอดน่ารักใคร สตีฟ ฉันจะฆ่า NPC นึงนะ เขาไม่สนใจเราเลยเฮ้ยคุยกันหน่อยดี ในบ้านมีแค่นี้ต้องกว้าง โอ้แหลกเกิดอาการแหลก จะเกิดเล่นน้ำ <laughs> โอ้มีร้านหนังสือด้วยนะคะ ด้วยนะครับผม ก็ มันเป็นเวทีหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่มั้ง ก็ นี่เป็นของมันจะแต่งงานกันแล้ว โอ้ ไม่รู้ก็ไม่รู้ไม่รู้ บ้า โอ้โหเวทีตั้งใหญ่ เวทียังใหญ่ ใครอะไร จ้าฉันต้องเป็นเดอะแฟลช ทำไมวิ่งไม่ได้ วู้ ทุกคนเป็นเดอะแฟลชกันหมดเลย It's a night baby hey. The effect in the million. ไม่ต้องมากิน ไม่ต้องอะไรเนี่ย ไม่ต้องเกินไปเหรอ ไม่รักไม่ต้องมาใจไม่ต้องมาห่วงใยฉัน จะฆ่านายวิลเลเจอร์ นายไม่ใช่เพื่อนเรา โอ้ไปอย่างไกลอ่ะเกิดอาการแหลกปะเนี่ย สวัสดี โอ้นายหน้าตาหล่อดีนะ นายเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ฉันว่านายต้องเป็นผู้ชายฉันว่านายต้องเป็นผู้หญิงแน่ โอ้มีเจ้าของบ้านกำลัง โอ้ผมต้องขอกับประทานโทษด้วยนะครับ ที่มาแบบไม่ได้รับอนุญาต ทุเรศว่ะสวัสดีครับอะไร ห้องนี้น่าจะไม่มีโอเค ห้องนี้เป็นห้องส่วนตัว หมากระโดดอะไร เขาห้ามกระโดดกันแอบน่ารักนะ สวัสดีเหมียว ต้องฆ่าทุกคนในงาน ด้วยคำบทบาทของผม ย่อ โหดร้ายที่ทิ้งเราอยู่คนเดียวนะ ทำไมนายโหดร้ายกับเราแบบนี้ ทำไมแอดโหดร้ายกับเราแบบนี้ สบัติกซอเลฮอริกิเกตา น่าขุดมากเลย ร่วมนั่งร่วมงาน โอ้ยแต่งงานเลย มีอะไรไหม นายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ฉันเดาว่านายต้องเป็นผู้ชาย นั่นคืออะไร เอ๊ะเซสเกมเมอร์เหรอ นายเป็นเกมเมอร์เหรอเพื่อน ฮะ เจอเราเปล่า ต้องท้าดวลท้าดวล จะต้องฆ่าเลยฆ่าหมูมันเร็วมาก ผมแทบตามไม่ทันเลย ฉันเกมเมอร์ ไม่อยากมีเรื่อง <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ การเอาชีวิตรอดก็จบลงแค่สั้นนะ จะต้องฆ่าทุกคนในงานนะฮะคือบทบาทของผมนะ โอ้ข้าด้วยหมูจะตายด้วยล่ะ โดนสกิด แฮชแท็ก ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อันยองมาเซโย